วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็บล็อกเพชรของเรานะครับนี่ไง diamond axolotl ครับผมไหนดูซิมันจะทำอะไรได้นะครับ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและวันนี้นะครับผมเราก็มี Data Pack จะมาเล่นกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมรู้สึกแบบเหงามากๆเลยนะครับแบบเวลาเล่นเกมเนี่ยก็ต้องฟาร์มของคนเดียวนะครับผมตัดไม้เนี่ยก็ต้องตัดคนเดียวเหมือนกันฮะคือแบบไม่มีเพื่อนเล่นจะจัดนะฮะหรือเวลาทำฟาร์มเนี่ยก็ยังต้องทำคนเดียวอีกฮะโอ้ทำไมมันเศร้าขนาดนี้วะเนี่ยซึ่งถ้าใครเนี่ยเล่นเกมคนเดียวใช่ไหมแล้วรู้สึกเหงาๆแบบผมเนี่ยบอกเลยครับว่ามีเพื่อนเล่นเกมอีกเยอะเลยเนี่ยเราอยู่ที่นี่นะครับผมนั่นก็คือ Lita นั่นเองนะครับผมเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับผมอ่าก็คือแค่มีแอปนี้เนี่ยเราก็จะมีเพื่อนเล่นเกมแบบง่ายๆแล้วนะครับผมไม่ต้องเหงาแบบว่าเล่นเกมคนเดียวอีกแล้วนะฮะเอ้ากลางวันเฉยเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยแล้วกันครับก็สำหรับ Data Pack ในวันนี้เนี่ยสามารถที่จะรวม Axolotl เนี่ยเข้ากับบล็อกได้นะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยขอกล่อง craft ก่อนแล้วกันฮะไหนดูซิในนี้เนี่ยมีบอกอะไรหรือเปล่านะฮะไม่มีเหรอวะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเนี่ยขอของลับแป๊บหนึ่งนะซ่อนไว้ตรงนี้ครับผมอ่านี่ไงเป็นกล่องนะครับเปิดไปก็จะเป็น pickaxe อันหนึ่งนะซึ่งมีพลังที่แบบสุดยอดไปเลยครับผมอันนี้เนี่ยก็ช่วยให้เราแบบตามหาของได้ง่ายขึ้นนะฮะอ่ะอย่างแรกขุดพวกนี้ก่อนแล้วกันครับผมอาหารของเรานั่นเองทีนี้ก็ขอสักเตียงหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องตามหา axolotl นะครับแต่ว่าคือถ้าตามหาเองเนี่ยวันนี้มันน่าจะหายากเกินไปฮะเพราะอย่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเข้าบ้านแป๊บหนึ่งนะครับเปิดกล่องไปนี่ไงมันก็จะมีถัง axolotl ให้เราแล้วนะครับผมถือว่าแบบช่วยประหยัดเวลาแล้วกันฮะเอาละอย่างแรกเนี่ยก็จะหาเป็น smithing table นะครับผมแต่ว่าเรายังไม่มีเหล็กว่ะเฮ้ยแต่นี่ไงเหล็กเดินได้ของเรานะครับอ่าเดี๋ยวขอต่อขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะต่อมาแบบนี้นะครับสักประมาณสามบล็อกแล้วตบไปเดียวผมขอหน่อยได้มุ้ยขอหน่อยครับผม drop มาให้หน่อยได้ไหมนี่ไงเรียบร้อยนะครับได้มาเท่าไหร่เนี่ยสามเหรอโอ้โหน้อยจริงด้วยว่ะแต่อย่างน้อยก็ถือว่าได้ฮะเอาเป็นว่า craft เลยแล้วกันเนาะวางไม้แล้วก็เหล็กนั่นเองครับจังหวะนี้อ่ะ smithing table นะครับผมจัดมาไหนดูซิอย่างแรกเนี่ยเราจะวาง axolotl ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตบไปครับผมตายซะเฮ้ยเฉยนี่มันจะ drop มานะครับเป็นแบบน้อง axolotl แบบนี้เลยอ่ะก็จะเป็นอ่ะบล็อกดินแล้วกันครับผมขุดมาบล็อกหนึ่งครับแล้วก็ใส่ไปแบบนี้เลยครับอ่าด้านนี้ปะวะปึ๊บเอาหรือว่าสลับกันวะเนี่ยอ่านี่คุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็น dirt axolotl นะครับอันแรกของเราครับผมก็จะเป็นน้อง axolotl ที่แบบเป็นดินนั่นเองนะมันก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูซิมันจะทำอะไรได้นะครับวางเข้าไปครับผมปึ๊บหรือมันต้อง drop วะอ๋อเนี่ย drop นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราโดนสถานะนี่เหรอคือแบบโดน slowness ฮะแล้วน้องคือกำลังทำอะไรเนี่ยขุดดินเหรอไม่ใช่นะครับเหมือนแบบเดินไปเรื่อยๆอ่ะเอาล่ะน้องตัวแรกของเราเนี่ยทำให้เราโดนสถานะพวกนี้ครับแต่ว่าอันนี้ถือว่าดีนะทำให้เราเนี่ยถึกเนี่ยครับผมแต่พอเข้าไปใกล้เนี่ยเออโดน slow ครับผมก็คือแบบถ้าไม่อยากตายเนี่ยอยู่ใกล้น้องไว้ก็ดีเหมือนกันฮะเออว่ะแล้วถ้าลุงไปอยู่ใกล้เนี่ยลุงจะโดน slow ป่าวะเดี๋ยววันนี้ต่อยไปลุงไปอ่ะไม่น่าได้ผลว่ะพะนึงเออว่ะแล้วเราตักน้องได้ป่าวะไหนขอลองตักหน่อยครับเอ้ยตักเพื่อแบบในนี้เนี่ยมันจะเป็นสีเดิมนะแต่ว่าเหมือนมันแยกชื่อชัดเจนเลยฮะไหนลองวางดูดิได้หรือเปล่านะครับนี่ไงผู้ชมวางน้องได้นะครับซึ่งน้องเนี่ยพลังยังเหมือนเดิมป่าวะเอ้ยผู้ชมผมรู้สึกว่าแบบเหมือนพลังมันจะหายไปแล้วอ่ะคือห้ามตักใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปดีกว่านะฮะก็จะเป็นอ่ะ oak plank นั่นเองครับผมวาง axolotl ไปตรงนี้แล้วก็ตบไปดิครับขอมาหน่อยนะครับวาง plank ใช่ไหมแล้วก็ axolotl เข้าไปครับผมสลับอีกแล้วอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะ drop ของไม้โอ๊กอ่ะเวลาเราตบเนี่ยไหนลองดูดิมันจะจริงหรือเปล่านะครับวางเข้าไปครับผมเฮ้ยชอ นี่ก็จะเป็น oak plank แบบนี้เลยนะฮะไหนลองต่อยดูดิเอ้ยนะต่อยปุ๊บระเบิดแบบนี้เลยเหรอ What the fuck คุณผู้ชมต่อยปุ๊บแบบของเกี่ยวกับไม้เนี่ยมันจะกระเด็นออกมานะครับแล้วก็เราได้น้องมาอีกรอบเหรอก็คือมันแบบใช้ซ้ำๆงี้ได้เหรอต่อยเข้าไปนะครับบูระเบิดครับผมแล้วเก็บมาได้แบบนี้นะฮะโกงกันไปหรือเปล่าครับเนี่ยซึ่งตอนนี้ครับผมเรือก็มีนะฮะดาบก็มีครับผมอุปกรณ์ไม้เลยพวกนี้นะครับซึ่งมันก็จะได้แบบวนซ้ำๆมาเรื่อยๆอ่ะถือว่าใช้ปั๊มได้เลยนะเนี่ยอีกรอบนึงแล้วกันวางไปครับแล้วก็ต่อยครับผมระเบิดอีกแล้วนี่แล้วมันก็ drop ซ้ำไปอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าของมันเริ่มเต็มแล้วอ่ะขอกล่องซะหน่อยแล้วกันครับผมอ่าไว้เก็บของนะฮะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคใส่เข้าไปครับผมของเยอะเกินเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองอย่างต่อไปดีกว่าฮะนั่นก็คือ cobblestone นั่นเองครับผมนี่อยู่ใกล้เลยเอ้ยน้ำรั่วน้ำรั่ว cobblestone อย่างนั้นเหรอมันจะทำอะไรได้วะเนี่ยเฮ้ยลุงยืนเกะกะทำไมครับวางน้อง axolotl ไปก่อนเนี่ยครับผมใส่ไว้ตรงนี้เอาล่ะนี่ไงอันนี้เขาบอกว่ามันจะทำลายบล็อกเหรอเฮ้ยน่าสนใจว่ะนี่ก็จะเป็นแบบสีแบบเป็นหินแบบนี้เลยนะฮะไหนดูดิทำลายบล็อกเหรอเอาเป็นตรงไหนดีวะหน้าบ้านแล้วกันเนาะโยนไปดิครับเฮ้ยเฉอเฮ้ยคุณผู้ชมมันจะขุดไปเรื่อยๆว่ะเป็นแบบเหมือนที่ขุดเดี๋ยวนี้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะโดนขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแบบมันจะไปลึกแค่ไหนครับผมอ่าขุดไปเด้ขุดไปเด้ขุด gravel นี่คือได้ flint เลยนะอ่าเดี๋ยวขอระวังน้ำแป๊บหนึ่งนะครับโดดไหลตามไปแล้วกันโอเคซึ่งน้องเนี่ยก็ยังคงขุดต่อไปเนี่ยครับผมเฮ้ยมาถึงชั้นนี้แล้วนะ deepslate อ่ะเฮ้ยน้องก็ยังขุดต่อไปได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกับน้องเลยไปเอกเดไปเอกเดเฮ้ยเจอเป็น amethyst ด้วยนะครับผมจะเจอแร่เพชรบ้างหรือเปล่าเอาล่ะช็อตนี้เนี่ยขุดทองไปด้วยนะครับคือใช้สล็อตตัวนี้แค่ตัวเดียวเนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะคุณผู้ชมดูหลุมดิขุดมาแบบไกลมากนะฮะเฮ้ยนี่มันชั้น bedrock แล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าทะลุได้อ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมตกโลกไปแล้วอ่ะไม่นะน้องสล็อตมันสุดเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ยขุดถึงก็ตกโลกได้เลยอ่ะกลายเป็นหลุมอันตรายซะแล้วนะฮะซึ่งสำหรับอย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบว่าบล็อกเหล็กนะครับคือเรามีเหล็กแค่หนึ่งเองอ่ะเดี๋ยวขอหาก่อนแล้วกันเนาะเหล็กอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้ก็เจอเป็นเหมืองอยู่ใช่ไหมแต่ว่าลงทางนี้มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะหรือลงดีวะไปตรงนี้แล้วกันครับจะเจอเหล็กหรือเปล่าเนี่ยเจอเหล็กแล้วคุณผู้ชมขุดไปขุดไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเผากันดีกว่าฮะเออวันไหนๆก็ลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวหาเพชรไปด้วยเลยดีกว่านะครับผมเพราะเพชรเนี่ยก็ต้องใช้เหมือนกันฮะอะไรเนี่ยไอตัวนี้หาเรื่องเหรอหาเรื่องกันไปหรือเปล่าโหผู้ชมเจอเป็นเหมืองใหญ่เลยว่ะแสดงว่าน่าจะเจอบ้างแหละผมว่านะเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมนี้มัน Nether ruin ปะเนี่ยไอต้นตอมันอยู่ไหนฮะจะเจอกล่องเนี่ยครับผมเนี่ยเจอแล้วเปิดไปเนี่ยครับผมมีเหล็กให้เราฮะนิดนึงเนี่ยผมแค่เนี้ยนะให้ทำไมวะเนี่ยนี่ไงผู้ชมเจอเพชรแล้วฮะขอหน่อยละกันครับผมอย่าบอกนะว่าบล็อกเดียวอ่ะคงไม่ใช่หรอกมั้งมันจะใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอเอาล่ะเจ้านี้ผมขุดไปดิครับเฮ้ยชาได้มาเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหอันเดียวจริงด้วยฮะมันจะใจร้ายเกินไปแล้วนี่ไงเจอเพิ่มแล้วฮะขุดไปดิได้มาสามแล้วครับผมและเราก็หากันจนเจอนะครับอ่ะสิบสองแล้วว่ะผู้ชมพอแล้วพอแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นแร่เหล็กนะครับนี่ไง blast furnace พอดีเลยครับผมเผาเลยแล้วกันวางไว้ตรงนี้นะครับเผาเหล็กไปเอ้ยนะไม่มีถ่านเหรอไม่เป็นไรเรายังมีไม้อยู่เนี่ยครับผมเผาไปดิเอ้ยลุงอะไรอีกแล้ววะเนี่ยลุงแบบเกะกะจะจัดนะครับไม่ไหวว่ะเผาไปนะฮะจากวันนี้อ่างั้นลองแร่เพชรก่อนแล้วกันเนาะ craft มาเป็นบล็อกแบบนี้นะครับผมเอาล่ะ axolotl วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็บล็อกเพชรของเรานะครับนี่ไง diamond axolotl ครับผมไหนดูซิมันจะทำอะไรได้นะครับจากวันนี้ก็โยนไปดิครับอ่ะต่อยไปดิครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมรอบๆเนี่ยก็จะกลายเป็นเพชรนะครับเก็บมาดีครับผมโอ้โหรวยเลยเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ axolotl เพชรมาใหม่นะครับแล้วถ้าโยนไปตรงนี้แล้วก็ต่อยไปเนี่ยครับผมเอาล่ะได้เยอะกว่าเดิมปะเก็บมาฮะเอ้ยเนี่ยยี่สิบแล้วก็คือแบบมันจะเพิ่มเรื่อยๆครับผมแต่ว่าไม่ได้เพิ่มแบบเยอะเวอร์นะฮะซึ่งอันนี้ก็รอบที่สามครับผมต่อยป้ายเนี่ยได้มาเท่าไหร่แล้วยี่สิบสามนะฮะประมาณนี้แล้วกันไหนดูซิแร่เหล็กครับผมใช้เป็นบล็อกเหล็กเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ย axolotl ครับผมรวมกับบล็อกเหล็กได้อะไรฮะเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยจะทำให้แร่รอบๆเนี่ยกลายเป็นบล็อกนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ผลกับเพชรกับ netherite เหรอเอาเป็นว่าลองกับอะไรดีวะเนี่ยเอาสมมติผมเจอแร่เหล็กแบบนี้ใช่ไหมโยนไปครับผมปุ๊บ อ๋อนี่ไงมันก็จะเปลี่ยนตรงนี้กลายเป็นแบบบล็อกเหล็กเลยเนี่ยครับผมเฮ้ยจัดว่าแจ่มว่ะแค่ปล่อยให้น้องตัวนี้เนี่ยมาเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็จะได้มาเป็นแร่แบบบล็อกแบบนี้เลยนะฮะเฮ้ยดูดิลายพี่ก็กลายเป็นบล็อกเลยว่ะอ่าน้องเดินไปทางนี้ได้ปะต้องระยะใกล้แค่ไหนวะนี่ไงผู้ชมเปลี่ยนจริงด้วยนะครับเฮ้ยมันจะสุดเกินไปหรือเปล่าอ่ะไหนเราพาลงไปเรื่อยๆดิเราลงไปด้วยกันดีกว่าอ้าวตายก่อนว่ะไม่นะก็คือถ้าเป็นทองเนี่ยก็ได้ดิเฮ้ยไหนลองดูดิแป๊บนึงนะจากวันนี้เจอแร่ทองนะครับโยนเข้าไปได้หรือเปล่าเปลี่ยนหรือเปล่าอ้าววันนี้ไม่เปลี่ยนเหรอนึกว่าได้นะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรฮะแต่ว่าถ้าเป็นพวกเหล็กหรืออะไรเงี้ยอ่ะก็เปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ไหนๆเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมขอขุด obsidian ซะหน่อยละกันถามว่าทำไมนะครับเราจะไป Nether นั่นเองคุณผู้ชมอ่ะขุดก่อนขุดก่อนเฮ้ยยิงอะไรเนี่ยฮะแค่จะขุดเองหมั่นไส้ว่ะตบเลยแล้วกันเออตายซะแต่ว่าถ้าจะไป Nether เนี่ยมันก็ต้องมีของเพชรซะหน่อยนะเพราะฉะนั้นอ่ะขอเพิ่มอีกนิดนึงครับผมตอนนี้เพชรแล้วก็มียี่สิบห้าแล้วฮะเข้าไปเลยชุดเกราะเพชรของเราเนี่ยครับผมจัดไปเรียบร้อยฮะอ่ะพร้อมไปลุย Nether แล้วเออว่าแต่ก่อนไปคุณผู้ชมผมเพิ่งนึกได้ฮะกล่อง craft เนี่ยมันก็มารวมได้เหมือนกันเนี่ยครับผม axolotl ใช่ไหมแล้วก็กล่อง craft นะครับนี่ไง craft ได้จริงเหรอวะเนี่ย axolotl กล่อง craft อะโยนไปนะครับไหนดูซิทำอะไรได้ครับผมคลิกขวาเอ้ยได้ได้ขี่ได้เหรอคุณผู้ชมดูดิโอ้โหโคตรไวนะครับนึกว่าม้านะเนี่ยหรือว่าม้าจริงวะกระโดดได้ปะปึ๊บโอ้โหกระโดดได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็น axolotl จริงๆใช่ไหมอะอะไรวะครับเนี่ยเร็วจะจัดเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวน้องรอไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเราจะไปลุย Nether ครับผมแล้วก็เป็นไฟแช็กนั่นเองนะครับนี่จัดไปเราจะสร้างไว้ประมาณตรงนี้ครับผมปึ๊บนี่วางไว้ตรงนี้เลยนะฮะเอาล่ะเจ้านี้ผมจุดไปเลยซึ่งถ้าเราเนี่ยเข้าประตู Nether เข้าไปใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็ไม่รู้นะฮะว่ามันจะสุ่มเนี่ยไปโผล่ที่ไหนนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเนี่ยที่อยากมีเพื่อนเล่นเกมดีๆนะฮะไม่ต้องสุ่มไปเจอแบบพวกคน toxic อะไรอย่างเงี้ยก็นี่เลยครับผม Lita นะฮะเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดครับผมก็สำหรับแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแอปที่หาเพื่อนเล่นเกมนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีทั้งแบบเกมเมอร์ผู้ชายแล้วก็เกมเมอร์ผู้หญิงเพียบไปหมดเลยฮะซึ่งแต่ละคนเนี่ยแบบมีทั้งสาวๆที่น่ารักนะครับแล้วก็สำหรับหนุ่มหล่อเนี่ยก็มีเหมือนกันครับผมซึ่งในนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะมีทั้งแบบสาย entertain นะครับแล้วก็สายแบกก็มีครับผมจัดว่าครบเลยฮะที่นี่เนี่ยแล้วก็ในแอปเนี่ยก็จะมีทั้งเกมโทรศัพท์นะครับแล้วก็เกมคอมเลยนะอย่างเช่นแบบใครเล่นเกมโทรศัพท์เนี่ยอ่ะมันก็จะมีพวก อาร์ วี อะไรอย่างงี้ใช่ไหม พับจี Mobile นะครับ Free Fire อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นเกมคอมครับผม L ก็มีฮะหรือว่า Apex Legends นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเป็น อาร์ วี แล้วกันนะครับนี่คุณผู้ชมมีแบบสาวน่ารักเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวดูคนที่สองแล้วกันนะครับนี่บันนี่เนี่ยผมคนนี้น่ารักอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจบคลิปนี้เนี่ยผมไปนัดเล่นกับเขาดีกว่าซึ่งนอกจากนี้เนี่ยถ้าใครอยากลองคุยแบบ real time ก่อนนะครับก็ก็มีห้องแบบว่าไลฟ์ด้วยเสียงด้วยนะครับผมอ่านี่สามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะหรือว่าใครที่ไม่เล่นเกมเนี่ยเราอยากคุยเฉยๆเนี่ยก็สามารถโทรคุยได้นะครับผมในเนี่ยคุยกันนะนะครับผมมันก็จะมีแบบให้เลือกเลยนะครับแล้วแต่เราอ่ะคนไหนน่ารักก็จิ้มมาได้เลยครับผมซึ่งบอกเลยว่าแอปดีๆแบบนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้แนวนะฮะเอาล่ะมาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผมสรุปมันจะไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ยอ่ะลองดูแล้วกันนะครับเราจะต้องไปหาแร่ netherite นั่นเองคุณผู้ชมซึ่งถ้าสุ่มเจอแบบแฟชั่นเนี่ยก็น่าจะดีเหมือนกันนะไหนดูดิเจอหรือเปล่านะครับอยู่ตรงป่าแดงเหรอไม่เอาได้ไหมอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองหาก่อนแล้วกันฮะเจ้าวันนี้เอาล่ะมาเจอแล้วนะครับแฟชั่นของเราเนี่ยหวังว่าจะมีนะสิ่งที่เราต้องการก็บอกแร่ netherite อย่างนั้นเหรอเจาะเข้าทางไหนดีวะเนี่ยคุณผู้ชมอ่านี่ไงโอ้โหบริการเพียบนะครับแล้วไงอ่ะไม่กลัวครับผมเจาะไปดิฮัลโหลไปทางนี้ก่อนเลยตัวไหนคิดว่าโหดเนี่ยก็มาดิครับเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยโหตบมานี่เลยเหรอใจเย็นนะใจเย็นนะค่อยๆคุยกันดิโดดมาตายกันหมดเลยเหรอ <laughs> ว่าแต่ฟ้าคุณผู้ชมทำเพื่ออะไรวะเนี่ยอ่าขึ้นมาตรงนี้แล้วกันฮะจู่ๆก็ตกไปตายเพียบเลยครับผมถือว่าชิลฮะจัดว่าชิลเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอตัวเสื้อดำเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอครับตายดิเฮ้ยช้าเฮ้ยมันถึกจังวะโอเคภารกิจรอบเข้ามาถือว่าสำเร็จนะครับอย่างต่อไป ค่อยๆลงแล้วกันเนาะแต่ที่นี่มันก็น่ากลัวนะคุณผู้ชมแบบก่อนแล้วก็มีแค่นี้เองฮะลงมาตรงนี้ผมฟึบโอ้ยเจ็บว่ะลงมาเลยฮะมีอะไรหรือเปล่านี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วแล้วก็ขโมยชุดเกราะซะหน่อยแล้วกันนะครับเอาล่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปไหนๆมันก็มี enchant ไงอันนี้คืออะไรเนี่ย Curse of Binding เหรอไม่เอาไม่เอาที่เหลือก็ขโมยมาเลยครับผมขอหน่อยได้ไหมครับไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะฮะบล็อกทองด้วยเออเฮ้ยค่อยๆคุยกันได้ไหมอ่ะหนีด้วยว่ะไม่อยู่แล้วเอาล่ะมาคุณผู้ชมเรากลับโลกของเรากันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปลอง craft ดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงฮะ axolotl ของ Netherite เนี่ยไอ้ลุงตีบวกเนี่ยมันจะเยอะเกินไปแล้วนะ axolotl นะครับอย่างแรกเลยอ่ะขอตบหน่อยแล้วกันครับผมแล้วก็วางเข้าไปแบบนี้เลยผมกับแร่ Netherite ฮะเอ้ยใส่ผิดไปนึงอ่ะต้องเป็นตัวแบบนี้นะครับหยิบไปดีครับผมเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยให้เราต่อยนะครับแล้วก็มันจะเก็บแร่ให้เราเหรอโยนไปนะครับแบบนี้ผมแล้วก็ต่อยไปเอ้าได้ได้ไม่เห็นมีอะไรเลยถ้าเราโยนแร่แบบนี้ได้ปะต่อยไปนะครับปึ๊บอ๋อนี่ไงคือแร่ที่อยู่รอบๆเนี่ยมันจะเข้าหาตัวมันเหรออ๋อคือมันจะเป็นเหมือนแม่เหล็กคุณผู้ชมสมมติถ้ามีแร่ drop อยู่เนี่ยอ่ะมันก็จะดูดเข้ามาหมดเลยนะครับไอ้หนูนี่เนี่ยก็คือแม่เหล็กนั่นเองโอ้นึกว่าต่อยแล้วแบบรอบๆจะกลายเป็น Netherite ฮะคิดผิดไปว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามีประโยชน์ดีครับผมสมมติแบบพวกแร่เนี่ยกระจายอยู่แบบนี้เลยนะฮะเอาล่ะนี่เพียงต่อยไปครั้งเดียวผมปุ๊บทุกอย่างก็จะมารวมกันตรงนี้แล้วนะฮะก็ใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่อย่างต่อไปเนี่ยขอขุด obsidian ซะหน่อยแล้วกันครับอ่าเนี่ย obsidian เนี่ยมันจะรวมแล้วเป็นยังไงวะอยากรู้เหมือนกันนะ axolotl นะครับเหลือสามตัวแล้วเหรอทำไมมันเหลือแค่นี้ล่ะไม่เป็นไรฮะน่าจะพออยู่ใส่เข้าไปแบบนี้ครับผม obsidian ของเราแล้วก็กดมาดีครับผมอ่ะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยตบแล้วมันจะ spawn parkour เหรอจัดว่าเฟี้ยวอยู่นะไหนดูดิโยนไปครับผมแบบนี้ตบไปเฮ้ยเดี๋ยวๆเป็นห้องแบบนี้เลยนะฮะแล้ว base เนี่ยมันเป็น axolotl ด้วยเหรอเกินไปหรือเปล่าแล้วเขาบอกเราต้องเคลียร์นี้ด้วยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดิขอแบบอ่ากินยากันไฟได้ไหมอ่ะเอาล่ะโยนไปครับผมขึ้นมาตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็เอ้ยเกะกะว่ะเฮ้ยเฮ้ยกระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับยังไงต่อวะกระโดดขึ้นบันไดครับผมไปเด้ไปเด้กระโดดบนไม้จิ้มฟันอีกแล้วคือบอกว่ามันเล็กอะโดดยากฮะไปขึ้นมาตรงนี้นะครับผมไหนดูดิมีอะไรครับผมในกล่องเนี่ย portable portal เหรอ portal แบบพกพาเหรอฮะดูจากสภาพเนี่ยน่าจะใช่นะแล้วตรงนี้คืออะไร <laughs> ลุงรักกันเหรอฮะแล้วก็มี item drop เต็มเลยอ๋อผมรู้แล้วนี่มันกล่องของเรานี่หว่าก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ยมันโดนแบบถมที่อ่ะคุณผู้ชมกลายเป็นอ่ะห้องเนี้ยไม่นะ <laughs> ก็มาอยู่ไอ้ของเมื่อกี้มันคืออะไรฮะกลายเป็นห้องใหญ่นี้ไปเลยอ่ะเอาล่ะไหนลองใช้ดูดิไหนๆก็ได้มาแล้วฮะวาง portal ไปนะครับอ้าวอ๋อคือมันวางตรงนี้เหรอคือคลิกขวาเนี่ยมันก็จะวางไปเรื่อยๆใช่ไหมประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็ใช้ได้อยู่แหละแล้วถ้าเราคลิกรัวๆล่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบทางของ portal เลยนะครับผมแล้วก็อย่างต่อไปนะครับผมถังน้ำเนี่ยก็มา craft ได้เหมือนกันฮะอ่าถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเบสฮะเองต้องการอะไรวะทำลายที่นี่ไปแล้วยังไม่พอเหรออะไรก็จะเป็นอ่ะ water bucket ใช่ไหมเอาสล็อตน้ำเนี่ยครับผมไหนดูดิทำอะไรได้โยนไปเลยฮะเจ้าวันนี้อ่าซึ่งมันก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลยนะครับแล้วถ้าต่อยอ่ะเฮ้ยนะ look up เหรอมองข้างบนนะครับคืออะไรอ่ะเฮ้ยอะไรตกลงมาวะเนี่ย what the fuck เป็นอ่ะ trident เหรอโอ้โหคุณผู้ชมดูดินี่มันคืออาวุธใช่ไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราเก็บดูนะครับเออว่ะเป็นแบบ multi trident นะครับผมเป็นวงกลมแบบนี้เลยฮะแล้วถ้าคลิกขวาล่ะโอ้โหนี่คุณผู้ชมมันก็จะเป็นการปล่อย trident แบบมหาศาลเลยฮะน่ากลัวอาวุธอะไรมันจะโหดขนาดนี้วะเนี่ยโยนไปนะครับฟืบนี่กระสุน trident มหาศาลครับผมโยนเข้าไปเลยเออว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยไปหาน้องแกะซะหน่อยแล้วกันเอาตายแล้วนี่หว่าขอขนแกะเลยแล้วกันครับทรายด้วยนะครับผมเอาสลัดกับขนแกะนะครับนี่ไงก็จะเป็นตัวขาวแบบนี้เลยนะครับผมเอ้ยได้ๆต้องเอาของมาให้มันด้วยเหรอยี่สิบ string นะครับผมยี่สิบ string เหรอนี่ไงอ่ะได้มาแล้วผมก็คือให้ทีละอันเหรออ่ะนี่ไงคลิกขวาไปนะครับแปด เก้า สิบอ่ะใส่ไปรัวๆเลยแล้วกัน เต็มแล้วมันจะได้อะไรเนี่ยกดไปดิครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเป็นชุดก่อเก็บมานะครับ T-shirt ว่ะใส่เข้าไปฮะเจ้าวันนี้จะเป็นเสื้อนั่นเองนะครับซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ย protection X เลยเนี่ยผมสะท้อนก็ X ด้วยก็คือระดับสิบอ่ะมันจะโหดเกินไปหรือเปล่าถ้าสะท้อนระดับนี้เนี่ยขอลองหน่อยแล้วกัน iron golem ก็พอมาต่อยสักทีดิโดนสะท้อนหรือเปล่านะครับนี่ไงโดนเข้าไปครับผมตัวเราหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกจะตายแล้วว่ะสะท้อนจริงปะเนี่ยไม่อยากเชื่อเท่าไหร่เลยอ่าเราไม่โกรธกันได้ไหมอะพวกฮะจะตายแล้วเนี่ยไหนร้อยมันตบใหม่ดิตายเพื่อนตายเฮ้ยเราผมว่าเราตายก่อนว่ะไม่คุ้มฮะความเสี่ยงนี้มันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่เนี่ยผมฆ่ามันเถอะอย่างต่อไปเลยแล้วกันเอาสล็อตกับทรายครับผมอ่ะจัดเลยไหนดูดิทำอะไรได้ฮะโยนไปฮะเจ้าวันนี้อ่านี่ก็จะเป็นทรายใช่ไหมแล้วก็ต่อยไปดิครับเอ้ยอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรเนี่ย axolotl เดินได้เหรอด้านบนก็จะขึ้นเป็นอ่ะ mini axolotl นะครับเป็นบอสอย่างนั้นเหรอเอาล่ะมาลองสู้ดูก็ได้คิดว่าเฟี้ยวเหรอครับเดินสองขาได้คิดว่าเฟี้ยวเหรอต่อยไปดิเฮ้ยช้าเลือดมันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยหนึ่งร้อยเลยนะเยอะเท่ากับบอสเลยอ่ะตายดิตายไปดิเออเราต้องรีบฆ่ามันครับผมเอาให้แบบมันไม่ได้แตะตัวเราอ่ะคลิกรัวๆฮะสองหนึ่งศูนย์ตายไปดิครับผมยังไงต่อสิทำอะไรได้ฮะเดี๋ยวทำไมมันค้างอยู่ตรงเนี้ยเองทำอะไรอ่ะ What the fuck คุณผู้ชมมันค้างไปแล้วอ่ะปึ๊บนี่ลองโยนไปดูนะครับเฮ้ยนี่คือมันทำลายบล็อกด้วยเหรอเพิ่งรู้มันนิ่งไปเลยฮะโอเคไม่เป็นไรปล่อยมันไปก่อนเหลืออีกอย่างหนึ่งฮะที่แบบต้องใช้นะครับถังลาวานั่นเองก็ใส่รวมกันไปดิครับนี่ลาวาเนี่ยครับผมโยนไว้ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วก็ต่อยไปดิครับ let's go เฮ้ยเดี๋ยวคือต่อยเนี่ยมันจะได้ของแบบอ๋อเป็นของ Ender เหรอผง Blaze นะครับเมื่อกี้แบบ Ender Pearl ด้วย Eye of Ender นะครับอันนี้คือแบบถ้าเราเจอตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาของไปดี End ได้เลยนี่หว่าคุณผู้ชมอ่ะต่อยนะครับต่อยรัวๆได้ปะเอาของมาหน่อยได้ไหมดูดิคือถ้าเล่นเป็น challenge เนี่ยไอตัวนี้คือแบบให้ของเพียบเลยฮะเหลืออย่างสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นอ่ะเมลอนเนี่ยครับผมอันสุดท้ายแล้วขอลองเลยแล้วกันครับเจ้านี้โยนไปครับผมปุ๊บเฮ้ยใส่เมลอนอีกแล้วนะครับได้ดีได้ดีแล้วเองจะให้อะไรเนี่ยใส่เข้าไปให้ครบสิบนะครับไหนดูดิเป็นยังไงครับผมเฮ้ยได้อะไรอะ melon shooter เหรอก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนปืนนะฮะคลิกขวาได้ปะอุ้ยคุณผู้ชมยิงปุ๊บแบบเป็นปืนใหญ่เมลอนครับดูดิโอ้โหธรรมดาที่ไหนอะระเบิดหมู่บ้านได้เลยเนี่ยยิงเข้าไปครับปืนใหญ่เมลอนครับผมโอ้โหพังหมดเนี่ยเจ้าวันนี้แรงเกินไปหรือเปล่านึกว่าเป็นหมัดของไซตามะเนี่ยต่อยทะลุภูเขาได้เลยผมว่าอันนี้นะตรงนี้เป็นภูเขานะครับยิงเข้าไปทะลุได้เลยหรือเปล่านะครับปื้อปล่อยไปปล่อยไปคุณผู้ชมโอ้โหดูดิจะเหลืออะไรอะฮะทะลุไปหมดแล้วครับผมสำหรับ Data Pack นี้เนี่ยก็ถือว่าทดลองครบทุกอันแล้วนะครับผมบอกเลยแต่ละอันเนี่ยสุดยอดทั้งนั้นฮะหมู่บ้านเละไปหมดเลยผมทำอะไรลงไปวะเนี่ยเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็คงต้องไปเล่นเกมกับเพื่อนใน Lita แล้วนะครับผมแบบเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับก็แอปนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับคนที่เหงาๆเนี่ยแล้วก็อยากได้เพื่อนมาเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมาแบกหรือว่า entertain เนี่ยก็มีให้ครบเลยนะครับผมอ่ะก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากเล่นเกมกับเพื่อนที่น่ารักแบบนี้นะครับผมก็สามารถโหลดแอปเนี่ยได้จากลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะเอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเท่านี้ละกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับ